คแก่กิด้หมดครับินได้กินสบายกิเล่นดีอายุจะยืนเราไปซื้อกินังไมพมาใได้ใสดสดยโอ้โหใส่ได้อเมึงจะเป็นพีเซนเตอร์ย้ายเขาได้เล้เนี่ย

อย่าดูอย่านีตังใจหนีตใจด้วยเธอตั้งใจหนีไปตั้งใจด้ยหนีไปตัโอยมึงแก่ตาทาไมเนี่ยมึงนมีพลังเยอะไม่เลมดีวะมึงทาอะไรมาวะมูไปกินน้าสุปร้านโขนกี่บ้านไม่ได้กินยาไปบ้านเหลกเลยโขจังหวั อร่อยแต่น้ำซุปเลยเป็นไงวะอร่อยยัถ่านปิ้งย่างนะยังเด็กยังถ่านเลยเหรอใช่กินแล้วมีแรงกินแล้วมีแรงต้องขอรับรองเลยว่าห้องน้ำเขาก็ดีห้องน้ำดีถูกต้องเป็นไงวะกินเสร็จปุ๊บขี้บ้าเลยมันดองมัน้องไม่ดีเลยดองกินไปเยอะเออกินไปเยอะไม่อร่อยมันจะกินเยอะทำไมหมูเนี่ยสามร้อยแปดสิบก๊บบาท สามร้อยยีเนื้อกินไหมเนี่ยอ,อันนั้นมันเนื้อได่เปล่ามไเคืงเรื่องอไรเน้ไสามร้เก้าสิบสามร้อยแปดสิบเก้าสามร้อยแปดสิบเก้าเนื้อใช่หมูนเนี่ยสามเก้าขาไปข้าโพราะขามะไหมเคืองเขาเนี่ยหมูร้อ่สิบกินกันไม่หมดอร่อยหมูน่องสนใจดีหมูที่ใช้เนี่ย เอ็ดเพียวนะเอออเ็ดเพียวนี่กลุ่มหน้ามึงถามได้เลยเมื่อวานเขาก็ไปมาวันนี้เขายังกลับไปกินอีกอ่ะกลับไปกพาโรอิเอ็มเค <c oughs> มาไวว่ะวันนี้น้ำทิพน้าำเขาจะโคตรร้อนเออกินเจี๊ยบกินเลยเออไปกินก๋จีจุ่มแลยปุๆๆๆๆๆๆ๊ปปุ๊ปปุ๊ปปุ๊ปน้ำโคตรร้อนเลยเมื่อกีนบ่กรูปลาทอง ให้เขาขายอ,อยากรู้ว่าอร่อยไม่อร่อยกนะ็แนะนำไปทานที่ร้านดนูลองเลยอร่อยจริง,<อ>งแค่เราพูดเป็นตลกตลกชนะอย่าไปเชื่อสองคนนี้เลยนะครับผมครับไม่จริงไม่จริงแต่ว่าเราไม่ใจตังเลยกนะ็ลองแคลองไม่ได้ครับร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมีแมวอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยใกล้ๆเจดีอะไรเงี้ยร้านญี่ปุ่นทุกอย่างญี่ปุ่นหมดยกเว้นพนักงานมาจากวงศา แล้วเขาก็มีใบรับรองมาตะโกนหมายเนอ่นแ่ละสร่นแล้วสร่จแล้วมึงจะรอดไปได้มึงรอดใต้วางเามึงใช่ไหมเฮ้ยมึงอยู่ไดกเฮ้ยไแก Mới hàng lửa hẳn giao Mà này. Mà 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 rồi cho này nè Vàng tăng nàn mãi nỉ Tôi cho nè không chui này của mưu nha Làm cái này อะไรมาไม่มีอ๋อนี่ผมไปขโมยไหมจ้งฟันร้านโคจิมาใช่ไหมฮะสัมภาระแบบนั้นเหรอไม่เอามาแค่อันเดียวนะนะไม่ใช่อะไรออกมาหมายตรวจโควิดต้องตรวจใครเอาไปตรวจหน่อยมาสวอไม่รับเลยนะเนี่หายรืมึงจะยู่งเลยจริง Chị cái mày quay nó kìa đi đâu